ถ้าที่ดินที่เป็นโฉนดเนี่ยการแย่งการครอบครองก็คือการครอบครองปรปักษ์ค่ะคำว่าปรปักษ์ก็คือเข้าไปเถียงเอาเข้าไปสู้เอาเข้าไปยึดเอาโดยที่เขาไม่อนุญาตการครอบครองปรปักษ์จะมีขึ้นและเกิดขึ้นได้เฉพาะในที่ดินโฉนดเท่านั้นและจะต้องว่าด้วยการครอบครองต่อเนื่องด้วยความสงบ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel ครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวจะมาให้คำตอบเพื่อนๆ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ดาวพูดทิ้งท้ายว่า แล้วถ้าเป็นกรณีที่บุคคลที่เขาเข้ามาบุกรุกหรือเข้ามาในที่ดินของเราโดยที่เราไม่อนุญาตเนี่ยเขายกข้อต่อสู้ว่าเขาครอบครองปรปักษ์หรือเขาได้ที่ดินเป็นของเขาแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะยกข้อที่ว่านั้นต่อสู้เราได้ไหมนะคะ คลิปนี้ดาวจะมาให้คำตอบนะคะก่อนจะเข้าเนื้อหานะคะ ดาวมีเสื้อสวยๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือเสื้อลาย Modern Law Never Give Up Never Back Down for Justice ซึ่งมีความหมายว่า Modern Law ไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยท้อถอยเพื่อความยุติธรรมค่ะ ความหมายดีขนาดนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุน Modern Law Channel ของเรา สามารถที่จะทักไปที่เพจ Modern Law หรือคลิกซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้ค่ะ ทุกการซื้อของเพื่อนๆ คือกำลังแรงใจของ Modern Law Channel นะคะ อย่าลืมสนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณค่ะ เช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดไว้เรื่องของกรณีที่มีบุคคลอื่นเข้ามาในที่ดินของเราแล้ว บอกว่าเขาได้ที่ดินเราเป็นของเขาแล้ว เขาจะสามารถยกข้อต่อสู้ เพื่อที่จะอ้างว่าการที่เขาเข้ามาทำโน่นนี่เนี่ยทำให้ที่ดินของเราอ่ะกลายเป็นของเขาไปแล้วได้หรือเปล่านะคะ ดาวก็จะอธิบายให้เพื่อนฟังอย่างนี้นะคะว่ามันก็จะมาว่าด้วยเรื่องของการครอบครองปรปักษ์เรื่องของการแย่งการครอบครอง เพราะจากคลิปที่แล้วนะคะ ดาวพูดไว้ว่าถ้ามันเป็นลักษณะการบุกรุกเข้ามาทำถือว่าเป็นการเข้ามาแบบเราไม่ได้ยินยอมนะคะ ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการแย่งการครอบครองค่ะ คราวนี้การแย่งการครอบครองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของข้อกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการฟ้องร้องเพื่อที่จะเอาที่ดินนั้นคืนมา หรือเอาอสังหาริมทรัพย์นั้นคืนมา ซึ่งเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการแย่งการครอบครองเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ที่ดินที่เขาแย่งการครอบครองเราอะเป็นที่ดินประเภทไหน ถ้าดูตามข่าวนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นที่ดินที่เป็นโฉนด ถ้าที่ดินที่เป็นโฉนดเนี่ยการแย่งการครอบครองก็คือการครอบครองปรปักษ์ค่ะคำว่าปรปักษ์ก็คือเข้าไปเถียงเอาเข้าไปสู้เอาเข้าไปยึดเอา โดยที่เขาไม่อนุญาต การครอบครองปรปักษ์จะมีขึ้นและเกิดขึ้นได้เฉพาะในที่ดินโฉนดเท่านั้น และจะต้องว่าด้วยการครอบครองต่อเนื่องด้วยความสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของเนี่ยสิบปีนะคะ ถ้ายังไม่ครบสิบปีก็จะยังครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ กรณีต่อมาถ้าเป็นที่ดินมือเปล่าหรือที่ดินที่เป็นนสสามนสสามกที่ดินประเภทนี้คือที่ดินที่เขาเรียกว่ามีหนังสือรับรองการทำประโยชน์ชื่อมันก็บอกอยู่ในตัวนะคะว่ารับรองการทำประโยชน์ดังนั้นไอ้ที่ดินประเภทเนี่ยเขาจะเรียกว่าที่ดินที่รับรองว่าเราทำประโยชน์ถ้าเราไม่ได้ทำประโยชน์เมื่อไหร่คนที่จะทำประโยชน์หรือคนที่ทำประโยชน์อยู่ก็จะมีสิทธิ์ดีกว่าเราซึ่งแน่นอนถ้าเป็นกรณีที่เข้ามาเพื่อที่จะยึดเอาคือเข้ามาแย่งการครอบครองในที่ดินประเภทนี้นะคะก็จะมีอายุความก็คือบุคคลที่ถูกแย่งการครอบครองนั้นก็ต้องฟ้องเอาคืนภายในระยะเวลาหนึ่งปีค่ะตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าตามหลักแล้วเนี่ยเขายกเป็นข้อต่อสู้ได้ส่วนเขาจะสู้เราได้ไหมนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องมาดูว่าที่ดินตรงนั้นเป็นโฉนดที่ดินตรงนั้นเป็นนสสามที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินมือเปล่าเพราะว่าไอ้ที่ดาวพูดมานั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องของอายุความในการฟ้องร้องซึ่งแตกต่างกันออกไปตามประเภทของที่ดินนะคะจากคำถามที่ว่าถ้าเขายกเป็นข้อต่อสู้ไหมก็เลยต้องมาดูว่าที่ดินของเราเป็นที่ดินประเภทไหนนั่นเองนะคะและเขาได้ครอบครองครบตามกฎหมายที่ดาวว่ามานั้นแล้วหรือยังถ้ายังหรือเป็นการครอบครองในระหว่างที่เป็นเรื่องราวกันอยู่เช่นมันจะครบสิบปีปีหน้าก็คือสมมติว่ากเนี่ยเข้ามาแย่งการครอบครองก็คือเข้ามาบุกรุกทำประโยชน์ในที่ดินของดาวซึ่งเป็นโฉนดตั้งแต่ปีห้าสิบแล้วดาวมาฟ้องในปีหกหกอย่างเงี้ยค่ะมันขาดอายุความแล้วกก็สามารถที่จะยกข้อต่อสู้ดาวได้แต่ถ้าสมมติว่ากเพิ่งเข้ามาครอบครองในปีหกห้าในที่ดินโฉนดเมื่อกยังครอบครองไม่ถึงสิบปีกยังไม่ได้ครอบครองทำประโยชน์หรือปรปักษ์ในทางกฎหมายค่ะกก็ต่อสู้ดาวไม่ได้ดังนั้นประเด็นนี้ต้องดูตามที่ดินและระยะเวลานะคะสำหรับคลิปนี้ดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลยนะคะเวลาที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์ว่าได้ความรู้เนี่ยดาวบอกเลยนะคะว่าเวลาที่ดาวอ่านแล้วดาว happy มากๆเลยและมันก็คือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับดาวแล้วก็ทีมงานเลยนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างถ้าเกิดว่าเป็นกรณีปรึกษาดาวเป็นการส่วนตัวโทรมาที่เบอร์ด้านล่างแอดมินจะนัดเวลาให้นะคะซึ่งเราต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าเป็นกรณีปรึกษาดาวจะมีค่าใช้จ่ายนะคะท้ายนี้ฝากเพจ Modern Law และ Modern Law Academy ของดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ